อย่าลืมปลด safety ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาลองกับปูนก่อนนะ
ได้ครับพี่นายลองเลยครับผม
โอเคกดลงกดลงเลยนะ ดันลงปั๊บแล้วก็กดเลยพี่น้อง
นี่ครับผม
ว้าว
เวลาปลดก็กดสีดำเหมือนเดิม แล้วก็ปล่อยลงไป
อ๋อ
แล้วก็เวลาจะยิงก็กดสีดำแล้วก็เลื่อนขึ้น ปล่อยสีดำอีก
ปล่อย อ่ะ ลองเหล็กบ้าง
เหล็กบ้างครับทีนี้
เหล็กนะ ปั๊บ เอ้ย
เหล็กนี่คือทะลุเลย
นี่เป็นไง ตัวนี้นะที่พี่ดนัยยิง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะฮะ แล้ววันนี้พี่ดนัยอยู่ที่บูธของ HiKOKI นะครับ แล้วก็อยู่กับน้องอะไรครับ
ข้าวฟ่างครับผม
น้องฟางนะฮะ น้องฟางครับ วันนี้ที่พี่ดนัยอยากพาพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE มาดู มันคือเครื่องอะไรนี่ ที่แบบมาออกบูธ
ตัวนี้เป็นเครื่องยิงตะปูครับพี่ดนัย
เครื่องยิงตะปู เครื่องยิงคอนกรีต
ใช่ครับ
ยิงได้หมดทุกอย่างปะ
ใช่ ยิงได้หมดทุกอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็น
ไม้คอนกรีตเหล็ก
ไม้ คอนกรีตเหล็ก
ได้หมดเลย
วันนี้พี่ดนัยจะขอทดสอบยิงเองกับมือ
ได้เลยครับผม
ได้ไหม โอ้โห พอดีมีเครื่องมาให้ลองพอดีครับพี่น้อง น้องฟางรุ่นนี้คือรุ่นอะไรครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่น NC1840DA ครับผม
โอเค เป็นแบรนด์ของ HiKOKI
ใช่ครับ
ที่ตัวนี้ก็คือนำเข้าไหม
นำเข้าเหมือนกัน
นำเข้าเลย เป็นของญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับผม
โอ้โห เดี๋ยวเรามาลองดูกันในตัวเครื่องเนี่ย เดี๋ยวให้มาดูก่อน ก็จะได้แบบอย่างนี้เลยปะก็คือมีกล่องแบบนี้ให้
ใช่ครับ มีกล่องแบบนี้ให้
แล้วมีอะไรบ้าง
มีแบตเตอรี่ให้2ลูกแล้วก็แท่นชาร์จ 1
มีตัว แบตเตอรี่ให้ 2ลูก แท่นชาร์จ 1 เครื่อง1เครื่อง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วมีตัวนี้ให้ไหม
มีแว่นตาให้ด้วย
แว่นตากันสะเก็ดให้ด้วยนะพี่น้อง
การสังเกตให้ลูกค้าด้วย
ส่วนลูกนี่ก็คือเราซื้อแยกต่างหาก
ใช่ครับ
อ๋อโอเคนะ ก็คือใน1เซตจะมีกล่องแบบนี้ให้นะครับ มีตัวเครื่องมีแบตเตอรี่ให้2แล้วก็มีตัวเครื่องชาร์จให้1แล้วก็มีแว่นตากันสะเก็ดแถมให้ด้วยครับก็คือไปนี่คือพร้อมใช้งานเราซื้อแค่ตัวลูกเพิ่มแค่นั้นเอง
ใช่ครับผม
สเปครุ่นนี้เป็นไงบ้างน้องฟัง
ตัวนี้เป็น 18 โวลต์ครับผม ใช่ใส่แบต
ใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์
เตอรี่ 18 โวลต์ได้ ใส่แบตเตอรี่ 36 โวลต์ได้ แล้วก็ตัวนี้ความแรงเขาจะอยู่ที่ 110 จูลครับพี่ดนัย
110 จูล
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือเพียงพอ น่าจะแรงอยู่นะ 110 จูลเนี่ย
แรงครับ แรงแรงเลย
น่าจะแบบการกระแทก แต่ว่าก็คือใช้งานง่ายพูดง่าย
ใช่ แล้วก็ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยไร้แปรงถ่าน
มอเตอร์ brushless ด้วยและแบตถ่านด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆ เดี๋ยวพี่ดนัยขอดูสเปคตรงนี้หน่อยว่ามันมีทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคครับพี่น้อง หน้าตาเครื่องจะเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวพี่ดนัยพามาดูรูปลักษณ์ก่อนนะครับพี่น้อง ก็คือตัวนี้คือตัวเกี่ยว เอาไว้แขวน
ใช่ครับ
เพราะมันหนักแต่ว่าแขวนเข็มขัดน่าจะไม่ได้หรอกเพราะมันหนักใช่ไหมตัวนี้เอาไว้แขวนติดผนังนะพี่น้อง
ใช่ครับ หนักหนักไปครับพี่ดนัย
โอเค ด้านบนนี่คืออะไรครับ
ไอตัวนี้เป็นสวิตช์แบบว่าเวลาเรายิงคือเอาง่ายคือองศาปรับองศา
อ๋อ ปรับองศาในการยิง
ใช่ครับ
ตัวนี้คือปรับองศายังไงเอ่ย
ใช่ครับ ก็คือปรับองศาก็คือฝั่งนี้คือเป็นแบบว่าหัวมิดเลย
นี่มิดเลยพี่น้อง
ใช่ มิดเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวเพเยอะหน่อยนิดนึงคือฝั่งนี้ครับ
อ๋อ ให้ดูตามสัญลักษณ์
ใช่ครับ
มีสัญลักษณ์ ก็คือแบบฝังแบบเรียบเนียนกับมีหัวโผล่ขึ้นมา ปรับจากตรงนี้ได้
ใช่ครับ
โอเค แล้วอ่ะ
ไอตัวนี้เป็นสวิตช์
ตัวนี้ล่ะ
ปลดล็อกครับคุณอะไร
ตัวนี้คือสวิตช์ปลดล็อกนะ
ใช่ครับ
สมมุติว่านี่คือล็อกนะพี่น้อง ถ้าเราต้องการปลดล็อกคือเราดันลงมา เนี่ยกดเข้าไปได้ละ
ใช่ครับผม
อ๋อ นี่นะ ปลดล็อก นี่ตัวนี้ล็อก ตัวนี้ปลดล็อก โอเค แล้วด้านใน ตัวนี้มีอะไรบ้าง
ตัวนี้มีสวิตช์เปิดปิดครับผม
ปุ่มนี้คือ ตัวนี้คืออะไร
reset ครับพี่อะไรสมมติว่าดอกมันติดหรือว่ามันมีปัญหาอะไรเราก็กด
เดี๋ยว
reset ได้เลย
กด reset ก็คือมันจะมาตั้งค่าจากมาตรฐาน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วตัวที่สองนี่คือปุ่มอะไรครับ
ปุ่มเปิดปิดครับพี่นาย
ปุ่มเปิดปิด
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้คือ
ไอตัวนี้เป็นการปรับดอกองศาท
เป็นรูปตะปู ปรับองศาของดอก
ั่วไป ใช่ครับ
อ๋อ โอเค ก็คือพร้อมใช้งานนะ
ลูกค้าจะใส่แม็กอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดแม็กลูกค้าติดอย่างเงี้ยตัวนี้ก็คือถอดหัวได้นี่ครับเป็นอะไร
อ๋อถอดหัวได้
ใช่ครับผม
โอเค
นี่ครับผม
โอเค
ก็คือถอดหัวได้ถอดเข้าได้ทั่วไป
อ๋อ นี่นะพี่น้อง เป็นแบบนี้วิธีการถอดคือ ดันออกนะ ดันออกอย่างนี้นะ นี่นะ ดันออกไปแล้วก็ดึงหัวออกได้เลย โอเค เวลามีสกรูติดหรือว่าหัวติดนะ ถ้าเวลาเราใส่แล้วก็ดันเหมือนเดิม แล้วก็ดันกลับเข้ามา
ใช่ครับผม
โอเค ง่ายได้นะ สามารถทำงานได้
แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่ง
ฟังก์ชันไหนครับ
แล้วก็นี่ครับผมสมมติว่าแม็กลูกค้าติดลูกค้ากดฝั่งนี้ได้เลย
อ๋อ
เราสามารถถอดแม็กออกได้
ตัวนี้เอาไว้ถอดเปลี่ยนแม็ก
ใช่ครับ
นี่นะพี่น้องก็คือดันจากตรงนี้นะ กดตรงนี้ก็ถอดแม็กมาเลยใส่ยังไงครับ
เวลาใส่ก็ อย่างนี้ครับพี่ดนัย
โชว์เลย
ใช่ครับเอาฝั่งนี้ลง ใส่เหมือนเดิมเลยครับ สังเกตให้มันลง นี่ครับผม เรียบร้อย
อ๋อ โอเค
แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมเวลาอันนี้คือหัวยิงเนาะพี่ดนัยเนาะ
หัวยิง
แล้วก็เวลาลูกค้าจะยิงอ่ะลูกค้าต้องมีตัวค้ำด้วยก็คือเรากดปุ่มสีดำตรงนี้
อ่า
เวลาลูกค้าจะยิงอ่ะลูกค้าต้องมีตัวค้ำด้วย
อ่า คือกดตรงนี้
ก็คือเอาง่ายคือมันจะได้
แล้วก็
ทำงานง่ายให้ลูกค้าด้วย
ดันนี่ออกมา
ใช่ครับ
อ๋อ
ให้สุดเลยใช่
สุดเลย อ๋อ
เวลายิงก็ตัวนี้ก็อยู่กับพื้น
หมายความว่ามันจะขนานกัน
ใช่ครับพี่
อ๋อ นี่พี่น้องถ้ายิง
เวลาลูกค้ายิงอ่ะ
มันจะอยู่อย่างนี้
ใช่ครับ
มันจะขนานกันพอดี
ใช่
โอเค น้องฟางแล้วเวลาใส่ดอกคือเขาใส่ดอกได้ความจุเท่าไหร่
ใส่ดอกได้สูงสุด25ดอกครับผม
25 ดอก
ใช่ครับ
อ๋อใส่ยังไงเอ่ย
ก็คือแถว
ใส่ยังไงเอ่ย
หนึ่งอ่ะต้องอธิบายคุณลูกค้าอย่างนี้ก่อนแถวหนึ่งอ่ะเขาจะมี10ดอก
อ่า อ่า
ก็สมมุติว่าเราก็ใส่ไป2แถวก็ได้
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องตัดครึ่งก็ได้เราก็ใส่ไปแค่2แถวก็พอ
อ๋อ อ่า
แล้ววิธีการใส่นะครับผม
ครับผม
เราต่อวางเครื่องอย่างนี้เลย
อ่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวถอดก่อนใช่ไหม
ถอดก่อนก็ได้ครับเป็นไร
อ๋อ หรือว่ายัดตรงนี้ได้เลย
ไม่ยัดได้เลยพี่ถอดแบตออกก็ได้อันตรายพี่
โอเคอันตรายนะ เดี๋ยวเราทดสอบ เราถอดแบตออกก่อนนะพี่น้อง โอเค
แล้วก็ความยาวสูงสุดของดอกเขานะครับผม
ครับ
ตั้งแต่ 15 มิลถึง 40 มิลเลย
15 มิลถึง 40 มิลนะดอกแบบนี้นะ
ใช่ครับ ดอกนี้ก็ประมาณ 30 มิล
โอเค
นี่ครับลูกค้าสังเกตอย่างนี้ครับ
อ๋อนี่
เนี่ยยังไปต่อได้อีกอยู่ครับ
นี่นะ
ดอกผมที่เอามาลองให้ลูกค้าก็คือ 30 มิล
เห็นรูตรงนี้นะพี่น้องเนี่ย
ใช่ครับ ยังสามารถไปต่อได้อีก
โอเค
วิธีการใส่ก็ง่ายมากคุณพี่ทิ้งลงไปเลย
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้ครับใช่ครับ เขาก็จะลงไปเองเลย
อ๋อ
แล้ววิธีการล็อกครับฝั่งนี้ครับพี่ดนัย
ล็อกยังไงเลย
นี่ครับผม
เนี่ยพอเราใส่เนี่ยมันก็
คุณลูกค้ากดสีดำตรงนี้ครับนี่ครับ
จะโผล่มาตรงนี้
กดสีดำแล้วเลื่อนลงเลื่อนขึ้น แล้วก็ปล่อยสีดำ
อ๋อ
เห็นไหม
โอเคนี่เห็นไหม
แล้วก็ปล่อยเลย
เราก็จะเห็นดอกอยู่ในนี้นะ
ใช่ครับ
โอ้ง่ายดายง่ายดาย
เนี่ย ง่ายมากครับเวลาปลดก็กดสีดำเหมือนเดิมแล้วก็ปล่อยลงไป
อ๋อ
แล้วก็เวลาจะยิงก็กดสีดำแล้วก็เลื่อนขึ้น ปล่อยสีดำอีก
ปล่อย
นี่ครับผม
อ๋อมันก็จะไปดันเข้า
อันนี้ก็คือพร้อมยิงได้เลย
โอเค
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูแล้วกัน ว่าเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบการยิงกันเบื้องต้นเครื่องแบบนี้ใช่ไหมเราต้องกดเปิดก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับกดเปิดเครื่องก่อน
กดปุ่มนี้ก่อนนะพี่น้อง นี่นะ กลมๆนี้นะขึ้นสัญญาณสีเขียวแล้วนี่คือพร้อมยิง
ใช่ครับพร้อมยิงแล้ว
แต่การที่ยิงได้ก็คือต้องหัวต้องดันลงด้วย
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็อย่าลืมปลด
อย่าลืมปลด safety ตรงนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาลองกับปูนก่อนนะ
ใช่ครับ ได้ครับพี่นายลองเลยครับผม
โอเคกดลงเลยนะ ดันลงปั๊บแล้วก็กดเลยพี่น้อง
นี่ครับผม
ว้าว เฮ้ย ถือว่าเข้าไปแรงอยู่นะแต่ว่าไม่ถึงว่ากระแทกมากนี่คือปูนนะขอลองอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับตามสบายเลยครับพี่นาย
โอเค ว้าว โคตรแรง
แรง
โอ้โหอ่ะนอกจากปูนแล้วเราดูไม้
ยิงไม้ดู ยิงไม้ดูครับ
นี่ไม้นะพี่น้องเดี๋ยวเราลองดูไม้ ไม้นี่ชิวๆ
ทะลุทะลุเลย
ธรรมดาเลย
ใช่ครับ แรงมากทะลุเลย
เห็นไหมนี่เนื้องานการยิงนะพี่น้อง นี่อย่างนี้เลย โอ้โห อ่ะลองเหล็กบ้าง
เหล็กบ้างครับทีนี้
เหล็กนะ ปั๊บ เอ้ย
เหล็กนี่คือทะลุเลย
นี่เป็นไง ตัวนี้นะที่พี่ดนัยยิง เจ๋งว่ะ ก็คือเครื่องนี้
เวลาลูกค้าจะไปยิงก้ามปูยิงอะไรเนี่ยคือสบายเลย
สบายเลยนะ
ใช่ครับ
หลังจากใช้งานเสร็จเราก็กดตรงนี้
ใช่ครับกดปิด
ตอนนี้ก็ไม่ได้ละ
ทั่วไป
โอเคโอ้โหง่ายดายมากเลยพี่น้องน่าใช้นะส่วนมากช่างอะไรที่เข้าไปใช้
พวกช่างไฟช่างประปาเนี่ยครับผม ใช่ครับ
โอ้โหเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะฮะที่พี่ดนัยแนะนำนะว่าควรจะซื้อไปใช้ ตอนนี้ ราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้คือเราเปิด pre-order นะครับก็คือราคาจะอยู่ที่ 16,900 บาท
16,900 บาท
ใช่ครับ
โอ้โหคุ้มนะได้แบรนด์ของญี่ปุ่นด้วยแต่ว่าการใช้งานทุกครั้งต้องใส่แว่นตานะครับ
ถูกมาก ใช่ครับ
เพื่อป้องกันการสะเก็ดนะ
ใช่ครับ แว่นก็คือเขาจะมีแถมมาให้ในกล่องเลย
พี่แถมให้
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆ แจ๋วแจ๋ว พี่น้องนะฮะอย่าลืมนะครับ เครื่องนี้นะ น่าสนใจมาก ถ้าสนใจยังไงก็แวะมา pre-order ได้ที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับ เรามีจำหน่ายให้อยู่เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้การรับประกันเป็นไงบ้าง
รับประกันมอเตอร์ให้1 ปีครับพี่ดนัย
รับประกันมอเตอร์1 ปี
ใช่ครับ
แล้วตัวเครื่องล่ะ ก็คือถ้ามีปัญหาอะไรส่งซ่อมที่นี่ได้
ใช่ครับมาที่ฮาร์ดแวร์เลย
โอ้โหมาที่ HARDWAREHOUSE ได้เลยนะครับผม สุดยอดมากๆ โอ้วันนี้ต้องขอบคุณน้องปางมากเลยนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง อย่าลืมนะฮะ ถ้าเกิดว่าสนใจแบรนด์ของ HiKOKI แบรนด์ของญี่ปุ่นนะ อย่าลืมมาที่ HARDWAREHOUSE นะ เราเป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วรับรองว่าได้ของแท้ของดีอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนจะจากกันไปรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้พี่ดนัยและก็น้องปางขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ